วันนี้คุณก็รู้อยู่แล้ว ว่าผมจะมาเล่นเกมอะไร คุณจำเกมที่เราเล่นเกมปลาฉลามได้ไหม ที่เราแบบ หรืออาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้ผมน่าจะจำไม่ได้ แต่ผมจำได้น่าจะเป็นเกมปลาฉลาม หรือเกมต่อสู้ ใช่ไหมเออ เกมต่อสู้เป็นเกมนี้แหละ ที่แบบผมว่าน่าสนใจ อืม มันก็น่าสนใจจริงนะ แต่ผมแบบ แบบเล่นมาก่อนแล้วอะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลย ว้าว ย่า โย เอพิกดไลเพสตอรี่ ไม่ตายเฉย คุณอย่าพูดเพ้อเจ้อเด็ดขาดนะ พูดเพ้อเจ้อปุ๊บเกมนี้จะ ทำให้คุณตายง่ายขึ้น เนี่ยผมพูดจริงนะ ว้าย อ้า จุด Skibidi Toilet Skibidi Skibidi Toilet ไป อย่าบอกนะจบเร็วขนาดนั้น เฮ้ยมันจบเร็วเกินไปหรือเปล่า อันดับสี่ก็ไม่เป็นไรนะ ว้าว แต่ไฟสายรุ้งผมแรงกว่า อืม ไม่เอา ผมจะเอาล้อนั่น
Why are you so rich?
I just downloaded this app.
Yes, this game can get Robux quickly and very easy.
ครั้งหน้าผมจะเล่น
You can get rich fast.
Roblox ให้ดูนะ
Come and try it.
แล้วก็จะเอาเกมนี้ไปเติมเงิน <laughs> อืม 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 โอ้กล่องเติม
ขอท้าให้ใช้เพชรดาว หนึ่งพัน ล้านเม็ดให้หมดภายในวันเดียว อย่างแรกเลยนะคะ ต้องโหลดเกมผ่านวิดีโอนี้ เปิดเซิร์ฟก็เปิดไปที่หน้าต่างรับรางวัลได้เลยค่ะ
อืม
กรอกรหัสรางวัล วาย เอส เจ หกหก
บอกขนาดนี้ผมจะไปเล่นอยู่นะ
วายเอสเจเจ็ดเจ็ดวายเอส เจ แปดแปดอีกแป๊บก็จะได้ข้อความว่าได้เพชรดาว
แต่ผมก็ พูดถึงโฆษณาแล้วก็เกมชินอิมแพกล่ะ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นให้ดูนะ เฮ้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  รอโคตรเท่เลย คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคุณ เออ ไม่น่าพูดเลย ป้าพวกเรา ไปซิ่งกันเลย อืม ผมจะไม่พูดเพ้อเจ้อนะเพราะว่ายังไงผมก็ต้องชนะแน่ครั้งนี้ เฮ้ย เฮ้ยมีคนชน เฮ้ย พูดมาจะนิดหน่อยๆไม่ได้เลยนะ ต้องใช้แรงดันอย่างเดียว เย็บอืม ฮะ What the Mamma mia โอ้ shit ตุ้งตุ้ง เอาไม่โดนบอลตุ้ง ฮะ มันจะชนะเกินเกินไปเปล่า หัวอันดับเจ็ดโอ้โหถ้วยรางวัลพังเลย ไม่ เศร้า
คุณเบื่อที่จะเล่นเกมแตงโมคอมโบแล้วหรือยัง ภายในแอปยังมีมินิเกมอีกหลายสิบเกมให้คุณได้เลือกเล่น คุณสามารถปรับแต่งตัวละครของคุณได้ ปรับแต่งเสร็จก็ไปเล่นเกมสปายฟอร์ที่น่าตึงเครียดกับเพื่อนๆสักรอบ และยังสามารถไปเล่นเกมแย่งไมค์ร้องเพลงได้อีกด้วย ปลดปล่อยใจให้เต็มที่ แล้วคุณกำลังรออะไรอยู่ล่ะ รีบดาวน์โหลด WePlay มาลองเล่นกันเถอะ
ไม่
คุณเบื่อที่จะเล่นเกมแตงโมคอมโบแล้วหรือยังภายในแอปยังมีมินิเกมอีกหลายสิบเกมให้คุณได้เลือกเล่นคุณ
ผมซ้ำดูโฆษณา ลดแค่อย่างเดียว
สามารถปรับแต่งตัวละครของคุณได้ ปรับแต่งเสร็จก็ไปเล่นเกมสปายฟอร์ที่น่าตึง
มา เยี่ยม อืม
ใครที่เหงาต้องเล่นเกมในแอปนี้เลย นี่เลย WePlay นอกจากเกมจะสนุกแล้วเรายังได้เล่นเกมกับเพื่อนอีกด้วย อย่างเกมที่เราเล่นเนี่ยก็จะเป็นเกมทายคำจากภาพวาดขั้นแรกเนี่ยเราจะกดจอยกลุ่มกับเพื่อนๆในออนไลน์ ในกลุ่มเนี่ยก็จะผลัดกันวาดรูปไปแล้วเราก็มีหน้าที่ทายว่าที่เพื่อนวาดอะคืออะไร เอาจริงๆมันแอบขำบางคนวาดเละๆเทะๆแต่เราก็ทายถูกได้พอถึงตาเราวาดเนี่ยเราก็จะต้องเลือกว่าเราจะวาดอะไร อย่างเราเนี่ยวาดไม้บรรทัดก็คือเลือกอันที่คิดว่าเพื่อนจะทายถูก แล้วเพื่อนก็ทายถูกจริง ๆ ด้วย ถ้าใครกำลังเหงาหรือหาอะไรทำคลายเครียดเนี่ยแนะนำให้เล่นเกมในแอป WePlay นะสนุกมาก
แน่นอนผมไม่ขัดใจคุณพวกคุณ
คุณไม่ได้เล่นเกมมานานแค่ไหนแล้วคะ ยังจำความรู้สึกสนุกสนุกๆนั้นได้ไหมคะ ช่วงนี้ฉันไปเจอมาเกมนึงค่ะ เป็นเกมที่เล่นแล้วได้ดื่มด่ำไปกับสนุกและทำให้ผ่อนคลาย เป็นเกมที่ผู้เล่นทั่วโลกมาออนไลน์ด้วยกันอย่างแท้จริง ชาวเกมเมอร์ทุกคนสามารถเดินทางผจญภัยไปด้วยกันได้ แถมยังสามารถท้าประลองกันได้ด้วยค่ะ และแน่นอนว่า
ก็ได้ก็นี่ก็ได้ แรงไหมอะ No hop no talking no talking ผมจะไม่พูดนะ แต่ผมพูดทำไม เฮ้ยทำไมผมไม่อาจจะมา
This game is Snake Clash I O. You should reach the highest level by eating others who have a lower level than you. As you level up, the snake will evolve. I got you.
เกมนี้น่าเล่นนะ เลเวลสองเราต้องกินเลเวลคนที่เลเวลสองเฮ้ย อย่านะ เฮ้ย ผมว่า ผมเล่นเกมแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวความจำผมเต็มน่าจะแย่